ครับที่ท่านกำลังเขียนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือร่วมกับกิจกรรม
เต็นท์นี้นะคะ มี กิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมมหัศจรรย์วันวิสาขบูชาโลก
บอร์ดธรรมะสวัสดี ไม่มีการให้ใดๆนะครับ
สวนสนุกแห่งธรรมะค่ะ ก็จัดโดย
นะ ที่จะดีเกินกว่านะฮะการให้ธรรมะนะครับดังนั้นท่านสามารถให้ธรรมะฝากไว้กับบอร์ดธรรมะสวัสดี
เดอะมอลล์นะคะแล้วก็ปตท ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นสวนสนุกแห่งธรรมะยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
มีธรรมะประจำใจนะครับหลักธรรมดีๆหรือว่ามีข้อคิดดีๆนะครับสามารถที่จะมาฝากไว้ที่บอร์ดธรรมะสวัสดีนะครับ นะครับถ้ามี หลายคติธรรมก็รับกระดาษเพิ่มเติมที่โต๊ะได้นะครับแล้วก็สำหรับด้านในนะครับจะเป็นเขาวงกตแห่งธรรมะนะท่านสามารถที่จะชมภาพสวยๆนะครับเป็นภาพจากสังเวชนียสถานนะฮะนะที่คุณสุรกิจจามรมานเนี่ยนะตอนช่วงที่เดินทางไปแสวงบุญนะครับที่ประเทศอินเดียเนี่ยได้เก็บภาพนะครับแล้วก็ นะฮะให้เราได้นำมานะครับจัดแสดง
สนุกธรรมะ
ณสวนสนุกแห่งธรรมะนะฮะแล้วก็ทางด้านในนะครับก็จะเป็นหลักธรรมคำสอนนะครับเยอะแยะมากมายโซนด้านในสุดนะครับจะเป็น ลานธรรมะติดแอร์นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เที่ยง นะฮะจนถึง 18 นาฬิกาถึง 6 โมงเย็นนะครับก็จะมีพระคุณเจ้าสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับเข้ามาแสดงพระธรรมเทศนานะฮะพรุ่งนี้ก็เป็นวันท้ายสุดแล้วพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะครับ จะมี
บอร์ดธรรมะสวัสดี
แล้วก็ด้านในนะครับก็จะเป็น
ที่เห็นอยู่นะคะคือบอร์ดธรรมะสวัสดีค่ะ
เขาวงกตแห่งธรรมะ นะก็จะมีภาพสังเวชนี
ด้านหน้านะคะ ตอนที่เข้ามา
ย
ก็จะมีโต๊ะเพื่อที่จะให้หยิบกระดาษมาเขียนติดความประทับใจแล้วก็ติดข้อคิดข้อเสนอแนะไว้ที่บอร์ดนี้ได้ค่ะ
สถานนะครับนะที่คุณสุรกิจจามรมานเนี่ยนะฮะ ได้ให้เราได้นำมาจัดแสดงนะครับแล้วก็ยังมีภาพคติธรรมมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นคติธรรมของ ท่านพระพุทธทาสภิกขุ โฟโต้สแควร์นะครับแอนด์กราฟิกจำกัด ด้านในก็มีคติธรรมนะครับ คำสอนไม่ว่าจะเป็นของท่านพระพุทธทาสภิกขุนะครับท่านววชิระเมธีนะครับหลวงปู่ชาเยอะแยะมากมาย นะฮะส่วนด้านในสุดก็จะเป็นโซน ปัญญานะครับหรือว่าลานธรรมะ ติดแอร์นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 12 นะครับพรุ่งนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับ นะฮะวันท้ายสุดแล้วพรุ่งนี้ก็มีพระปริกา สิริเขมจิตโตนะฮะจากวัดช้างจังหวัดอ่างทองนะครับก็จะมาบรรยายธรรมะนะฮะ แล้วก็ ท่านใดนะครับไม่มีเวลามาด้วยตัวเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอยากได้ธรรมะติดมือกลับไปนะครับนะก็สามารถที่จะร่วมทำบุญนะครับ สร้างพระใหญ่นะครับนะที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยนะครับก็ได้รับ DVD นะครับการแหล่ธรรมะจากพระมหาวัฒนานะครับแล้วก็พระอาจารย์สุทัศน์นะครับ
คุณสุจริตนะคะเป็นนักเขียนและช่างภาพค่ะของอนุสารอสทนะคะ ภาพที่นำมาแสดงสวยงามมากค่ะ ปัจจุบันก็ได้ถวายงานภาพถ่ายให้แก่ท่านเจ้าคุณราชรัตนรังสีนะคะ หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียที่ประเทศเนปาลค่ะ
เชิญที่บูธ เราได้นะครับตั้งแต่ เข้ามาลงทะเบียนกับเรานิดนึง ครับสำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นเขาวงกตแห่งธรรมะนะฮะแต่เข้าไปทางด้านหน้า นะครับก็จะเป็นบอร์ดธรรมะสวัสดีนะครับจะมีโต๊ะทางด้านขวามือนะฮะ เอาไว้ให้เขียนนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับทำไอ้ไม้จิ้มนะฮะไม้จิ้มทัชสกรีนของโทรศัพท์นะฮะแหมตับบ้านนอกนะครับมารับคืนด้วยการทำบุญ20 บาทนะครับ ไอ้ไม้จิ้มโทรศัพท์นี่เขาเรียกอะไรฮะไอ้จิ้มทัชสกรีนเนี่ย
เออ ปากกา เว้ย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 
ที่บ้านไม่มีกับเขานะแต่รู้ว่าถ้าท่านมารับคืนก็ 20 บาทร่วมทำบุญก็แล้วกัน
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือพระพุทธรูปปางปรินิพพานค่ะ ที่กุสินาราค่ะ
นะแต่ว่ารู้สึกว่าใช้ดีเนาะถ้าติดกระเป๋าไว้แค่ฟันนี่น่าจะพอดีเลยนะ
เฮ้ยของผม เขาหล่นไหม
ซัมซุงฮีโร่คุณเนี่ยใช้ไอ้ไม้จิ้มทัชสกรีนด้วยเหรอ
นิมนต์พระเดชพระคุณ นิมนต์พระเดชพระคุณพระอาจารย์ครับลงชื่อลงทะเบียนลงนามให้ทางพุทธเรา
ยินดีต้อนรับนะครับสู่สวนสนุกแห่งธรรมะนะครับมาแล้วก็รบกวนนะครับช่วยลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนสักนิดนึงนะครับลงทะเบียนเยี่ยมชมนะครับสวนสนุกแห่งธรรมะ
ที่นี่ ที่เห็นอยู่นั้นนะคะ คือทำเมกะสถูปที่สารนาถประเทศอินเดียค่ะ อยู่ที่เมืองพาราณสีค่ะ การถ่ายภาพจะเห็นว่าสวยงามมากค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเชิญนะครับร่วมกับกิจกรรมบอร์ดธรรมะสวัสดี นะครับเขียนได้ที่โต๊ะด้านขวามือนะครับมีโต๊ะมีปากกาไว้ให้เขียนนะจ๊ะมีธรรมะดีๆนะครับมีข้อคิดดีๆอยากจะแบ่งปันก็เดี๋ยวเขียนได้แล้วก็มาติด
เป็นวิดีโอค่ะ
แบ่งปันกันไว้ที่บอร์ดธรรมะสวัสดีนะจ๊ะและด้านในก็จะเป็นเขาวงกตแห่งธรรมะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
นะครับ
คือรัตนจงกรมเจดีย์
เขาวงกตแห่งธรรมะก็จะมีนะครับภาพสวยๆนะครับที่
อยู่ที่เจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ
คุณสุรจิตจามอนมานนะครับได้มีโอกาสไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียนะครับ
รัตนจงกรมเจดีย์ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้า
แล้วก็ได้
ทรง
บวชที่ประเทศอินเดียนะครับแล้วก็กลับ
เดินจงกรม หลังจากตรัสรู้ได้ 7 วันนะคะท่าน
มานะครับก็ได้นำภาพสวยๆเนี่ยนะครับมาให้เราได้
พระพุทธองค์ท่านเดินจงกรมบริเวณนี้
มาจัดแสดงที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี
เราเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ค่ะ
หลักธรรมคำสอนไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมคำสอนของท่านพระพุทธทาสภิกขุนะครับ หรือว่าหลักธรรมคำสอนของ หลวงปู่ชานะครับ ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงนะครับเป็นต้นไป พรุ่งนี้ก็เป็นวันท้ายสุดแล้วนะครับของงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เราจะเห็นการถ่ายภาพของคุณสุจริตนะคะท่าน ถ่ายภาพได้สวยงามมาก อันนี้เป็นกำแพง
นะฮะก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมกันได้ตั้งแต่
นะคะเป็นกำแพงของกำแพงรอบชั้นในของเจดีย์พุทธคยาค่ะ
10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มกันเลยนะฮะ
ของมหาวิหารพุทธคยาที่ประเทศอินเดียนะคะ
ในตอนนี้แบบนี้ตรงหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ก็ที่นั่นนะคะก็จะนิยมประดับประดาด้วยสายของดอกดาวเรืองแบบนี้ค่ะ
เป็นของโนเกียนะครับที่ของโนเกียถ้าใครใช้โนเกีย
ร อบวิหารนะคะ ภายในต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะคือสังเวชนียสถานที่กุสินาราค่ะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานอยู่ในประเทศอินเดียนะคะ ที่เมืองกุสินาราค่ะ คุณสุจริตถ่ายภาพได้สวยงามมากค่ะ ภาพต่อไปนะคะ
นะครับเชิญเยี่ยมชมด้านในได้นะครับใครทะเบียนนะครับใครได้นะครับรบกวน
เป็นภาพพระพุทธบาทจำลองค่ะ
จุดลงทะเบียนนิดนึงนะฮะ
ประดิษฐานอยู่ที่ปากประตูทางเข้าพระอุโบสถที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเมืองกุสินาราค่ะ
ลงชื่อเขาเยี่ยมชมนั่นแหละครับนะฮะ หลังจากลงชื่อเยี่ยมชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในประเทศอินเดียค่ะ
ก็เชิญท่านกับกิจกรรมแรกนะครับที่บอร์ดธรรมะสวัสดีท่านมีธรรมะดีๆมีคติธรรมประจำใจหรือมีข้อคิดดีๆนะครับอยากจะเขียนฝากไว้ที่บอร์ดธรรมะสวัสดีเชิญที่โต๊ะมุมด้านขวามือฮะจะมีปากกากระดาษเขียนเพิ่มเติมไว้ให้
ภาพต่อไปนะคะ
ครับเขียนที่โต๊ะด้านในก็ได้ฮะแล้วก็เข้าเยี่ยมชมกับเขาวงกตแห่งธรรมะ
เป็นภาพเมกะสถูปค่ะ
นะเขาวงกตแห่งธรรมะก็จะมีภาพสังเวชนียสถาน
จะมีภิกษุสงฆ์นะคะมานั่งสวดมนต์ภาวนา
นะฮะ ที่เมืองกุสินารานะฮะแล้วก็อีกหลากหลายที่นะครับเป็นสถานที่อันเกี่ยวเนื่อง
ณ เมกะสถูป ที่สารนาถ ประเทศอินเดียค่ะ
มาจากนะครับสถานที่ประสูตินะครับตรัสรู้ปฐมเทศนาแล้วก็สถานที่เนื่องจาก นะครับสถานที่ปรินิพพานนะครับเป็นต้นนะฮะก็สามารถที่เยี่ยมชมกันได้แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีหลักธรรมคำสอนเยอะแยะมากมาย
เราจะเห็นรอบๆของภาพนะคะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมคำสอนนะครับของ
ก็จะมีแผ่น สำหรับ
หลวงปู่ชานะครับหลักธรรมคำสอนของท่านพระพุทธทาสภิกขุ
เป็นข้อธรรมต่างๆแล้วแต่ว่าใครจะเขียนอะไรก็สามารถนำมาติดได้นะคะ
นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ หลักธรรมคำสอนของท่านววชิระเมธีก็มีนะครับจนถึง 18 นาฬิกานะแต่สำหรับสวนสมุดแห่งธรรมะของเราเปิดให้บริการนะครับตั้งแต่
ภาพที่เห็นเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ของต้นฤดูหนาว
10 โมงเช้า จนถึง 2 ทุ่มกันทุกวันนะครับวันนี้ก็ยังมีเวลานะครับอีกชั่วโมงครึ่งนะฮะนั่นเองที่จะเยี่ยมชม
ของเมกะสถูปนะคะ สังเวชนียสถาน ณเมืองพาราณสีค่ะ
นะก็ไม่ต้องรีบนะครับ
อันนี้ถ่ายในยามเช้านะคะ
แล้วก็ ตอนกลับนะครับก็ยังมีกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจก็คือเป็นกิจกรรมเพื่อฝึกสมาธินะฮะ
ในกสถูป ที่เมืองสารนาถ ฝีมือการถ่ายของคุณสุจริตสวยงามมาก
ด้านหน้านะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนนะฮะให้เรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับจนสุดสัปดาห์งานส่งเสริมพระพุทธศาสนานะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูคำคมของ ท่านพุทธทาสนะคะ และท่านววชร
ขอบคุณอมรกรุ๊ปครับ
ครับผม
เมธีค่ะ
ขอบคุณปตทปตทสผครับ
ครับ
ขอบคุณปตท PTT Global Lubricant ครับ
ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะ
คำคมนะคะอย่าเรียกความทุกข์
และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณ
ถ้ามันยังมาไม่ถึง
ครับแล้วเดี๋ยวท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนเยี่ยมชมงานนะครับก็รบกวนสักนิดหนึ่งนะฮะ
ท่านพุทธทาสได้ให้คำคมไว้นะคะ
แล้วก็ร่วมกิจกรรมทางด้านในนะครับ
ถ้าดูให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย
ขอบคุณบริษัทมาเฟีย Organizer ด้วยนะครับที่ให้เราได้มา
คือคำคมของท่านพุทธทาสค่ะ
ร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับก็มีโอกาส
คำคมของท่านววชรเมธีนะคะ
วันเสาร์มีโอกาสที่ทุกท่านที่
เรียนรู้จากอดีตบริหารปัจจุบันกล้าสร้างสรรค์อนาคตค่ะ
จะเชิญ ลูกเชิญหลาน จูงมือจูงหลาน นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายก็เรียนเชิญมาได้ที่ วันพรุ่งนี้ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับผม
ภาพนี้นะคะเป็นภาพพระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธา ของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ในยามค่ำคืนค่ะที่เมืองกุสินาราประเทศอินเดียค่ะ ใครที่เคยไปกุสินารานะคะก็อาจจะได้มีโอกาสไปพัก
ครับ เด็กตกใจนึกว่าเจอช้างนะครับในสวนสนุกแห่งธรรมะ
ณวัด ไทยกุสินาราเฉลิมราชแห่งนี้ค่ะ
นะฮะเจอพี่ๆเดินยืน หันไปหันมาร้องไห้กลับไปเลย
ก็จะเห็นพระมหาธาตุ เฉลิมราชศรัทธาที่สวยงามมาก ดังภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
นะ ครับก็เป็นสวนสนุกแห่งธรรมะนะครับสำหรับท่านที่จะเข้ามาถึงกับธรรมะนะครับก็เชิญได้
อันนี้อยู่ในประเทศอินเดียค่ะ
10 โมงถึง จัดแสดงนะ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับได้
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะคือระฆังใหญ่
รับพระบรมราชานุญาตนะได้รับอนุญาตให้
อยู่ในเขตสังเว ชนีสถาน
นะฮะเชิญมาจากในพระบรมมหาราชวัง
ที่เมืองกุสินารานะคะ
ได้แล้วนะครับ
เป็นสถานที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ
รู้นะแต่ว่ามัน
ใช่แล้ว
เจ้าทรงปรินิพพาน
คืออาจจะไม่มีคนได้บอกกล่าวหรือเปล่า
อยู่ในประเทศอินเดียค่ะ
ครับ
หรือติดด้วยความชิน
เป็นระฆังใบใหญ่นะคะ
ก็คือว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับให้เข้ามากราบนมัสการโดยตรงนะฮะก็เลยนะครับมาในบางทีเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถูกกาลเทศะนะครับ เราต้องฝากไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ กราบนมัสการกันจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ
เดี๋ยวเราไปดูธรรมะของหลวงปู่ชาค่ะ
20 นาฬิกาเพราะพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็ มีพิธีนะครับเตรียมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยกลับเข้าสู่ในนะครับด้านในของพระบรมมหาราชวังนะฮะก็มีโอกาสกันแค่ปีละ1สัปดาห์นะครับ นะก็คือสัปดาห์ วันวิสาขบูชาโลกนั่นเอง นะครับแล้วก็ตอนกลับอย่าลืมนะครับฝึกสมาธินะครับกับกิจกรรมนะครับทางด้านหน้านะฮะ
หลวงปู่ชาได้ให้ธรรมะไว้นะคะ ธรรมะเศร้าหมองศีลก็เศร้าหมอง
ไม่ว่าจะเป็นการป่าเป้านะครับหรือว่าโยนกล่องนะฮะ
ศีลเศร้าหมองธรรมก็เศร้าหมองค่ะ อันนี้เป็นธรรมะของท่านพุทธทาสอีกบทความหนึ่งนะคะ คนเราทุกวันนี้ดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสิ่งสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกัน คือไม่ได้อะไรเลย เป็นข้อคิดข้อธรรมของ พระพุทธทาสนะคะ
ใบฎีกานะครับสิริ เขมจิตโตนะครับจากวัดช้างจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะครับก็เป็นการแรงนะฮะหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการแสดงธรรมด้วยการแปลนะฮะหรือว่านิทานชาดกต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะ
ภาพที่เห็นนะคะเป็น ภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ให้ท่านเนี่ยนะครับมาสดับรับฟังแล้วก็ไม่เบื่อนะครับจะได้
รู้สึกว่า จะเป็นวัดไทยสารนาถค่ะ
ชวนกันเข้ามาสดับรับฟังแล้วก็มาเข้าถึงธรรมะนะฮะดังนั้นในช่วงเวลา
อยู่ในประเทศอินเดียค่ะ
12 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับ ช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับถ้าท่านมีเวลาก็แนะนำว่านะครับอยากให้พาบุตรหลานของท่านนะครับได้มาสดับรับฟังนะครับพระธรรมเทศนานะครับ
อันนี้เป็นคำคมของหลวงปู่หงนะคะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันท้ายสุดแล้วนะครับ เข้ามาเราแวะเวียนกันมาได้นะครับ
หลวงปู่หงได้ให้คำคมไว้ว่า
สำหรับบูธเอซิของเรานะครับสวนสนุกแห่งธรรมะเนี่ยนะครับก็เปิดให้บริการนะครับตั้งแต่
ของดีอยู่ที่คน คนดีอยู่ที่ศีล
10 โมงเช้านะครับ
มีของดีแล้วไม่รักษาศีล
จนถึง 2 ทุ่มของทุกวันนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันท้ายสุดของงาน
ครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ช่วยไม่ได้
สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาไปแล้วนะครับ
นี่คือคำคมของหลวงปู่หง
ก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้ามานะฮะ
พรหมปัญโยค่ะ ท่านพุทธทาสได้ให้คำคมอีก บทหนึ่งไว้นะคะปลาตาไม่เคยหลับแต่ก็ยังติดเบ็ด ดังนั้น ตาอย่างเดียวไม่พอต้องมีความรู้ด้วย เมื่อสักครู่นี้ภาพผิดนะคะ ผู้ที่ถ่ายภาพก็คือคุณสุรจิต นะคะ คุณสุรจิตค่ะ นี่คำคมของท่านพุทธทาสน่าสนใจนะคะ คำคมอันนี้นะคะท่านบอกว่าจำสิ่งที่ควรจำ ลืมสิ่งที่ควรลืม ทำสิ่งที่ควรทำ เลิกสิ่งที่ควรเลิก มิฉะนั้นจะเป็นคนจมอยู่ในนรกตลอดเวลา เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์ของมูลนิธิไทยพึ่งไทยค่ะเป็นสถานที่ ที่มีคุณหญิงสุดารัตน์นะคะเป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้มีการบูรณะ สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดียค่ะ แล้วท่านได้ ทำการ ประดิษฐานพระพุทธเจ้าน้อยณ หน้าพระมหาวิหารไว้ด้วยค่ะ ขณะนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้วค่ะในการประดิษฐานพระพุทธเจ้าน้อยถ้าใครไปนะคะก็จะได้เห็นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบูรณะวิหารมายาเทวี ซึ่งอยู่ในประเทศเนปาลค่ะจะเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าค่ะก็ขอเชิญท่านมาร่วมบุญในการบูรณะ มหามายาเทวีได้ณพุทธมณฑลท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายก็ยังขอเชิญมาได้ค่ะอย่ามาร่วมบุญกันได้ ใครกลัวร้อนก็มาในตอนเย็นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะยังไม่ปิดค่ะมีการ ให้ทำบุญอยู่ตลอด ใครรถติดก็แวะลงมาก่อนนะคะมาทำบุญก่อนค่ะ อันนี้คือพระพุทธเจ้าน้อยก็มีคนมาสักการะ
มีคุณผู้หญิงด้วยนะคะของเรา โมทนาบุญนะคะเป็นสะพานบุญ
ค่ะค่ะ
คนนั้น
อันนี้เป็น
เป็นนิมิตที่
ภาพของสถานที่ประสูตินะคะ
ทำให้อัตมภาพเชื่อแน่ว่า
วิหารมายาเทวีค่ะ
พิธีครั้งนี้จะทำให้
ซึ่ง คุณหญิงสุดารัตน์ได้ทำการบูรณะ
เกิดความเป็นสิริมงคลแก่
และ ประดิษฐานองค์พระพุทธเจ้าน้อยค่ะ
พระพุทธศาสนา ตลอดถึงแก่วัตถุมงคลที่เราได้สร้างขึ้น เพื่อ มอบแก่พุทธศาสนิกชนที่เดินทางสักการะบูชา และมีโอกาส ที่สร้างพระพุทธปฏิมา มงคลนี้เสร็จแล้ว ในขณะที่ อัตมภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์ และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พร้อมด้วยคณะ ที่ได้ไปร่วมกัน เวียนเทียนยุทธพิธีในวันนั้น สิ่งที่ ทุกท่าน ได้เห็นก็คือ เราได้เห็นถึง ความ มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเพื่อที่จะ
ทางประเทศไทยนะคะได้นำองค์พระ
ทำให้
พุทธเจ้าน้อยไปประดิษฐาน
พิธีมงคลครั้งนี้ เกิดความศักดิ์สิทธิ์
ณทางเข้าสู่ จุดประสูติของพระพุทธเจ้านะคะ
ซึ่ง เชื่อแน่ว่า
ซึ่งชาวไทยได้
ทุกท่านที่ได้รับวัตถุมงคลครั้งนี้ไปก็คงจะได้
ร่วมใจกันสร้างนะคะ ทั้งถนน
ทำให้เกิด
รอบค่ะเป็นทางเดินในการเข้า
เป็นมงคลนิมิตเป็นพุทธานุสติ
สู่จุดประสูติของพระพุทธเจ้าค่ะ
ธรรมานุสติสังฆานุสติซึ่ง
ในประเทศอินเดียค่ะ
การที่เกิด
ภาพนะครับอารีเชิญส่วนน้องหนูนะครับสนใจอยากจะได้ตุ๊กตา
อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำแล้วนะคะของมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ของเราตอนนี้มีอยู่ 2 ตัวนะครับ มาร่วมกิจกรรมระบายสีใช้เวลาไม่เกิน10
ในงานวันวิสาขโลกค่ะ
นาทีรับตุ๊กตาไปเลยครับ2ตัวสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเป็นหมีภูกับน้องกระต่ายสีชมพูนะครับท่านใดอยากจะนะพาลูกหลานมาร่วมกิจกรรมระบายสีครับคุณโยมพาน้องหนูมารับตุ๊กตาเลยครับฟรีครับมาระบายสีลงทุนเสียเวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับนะระบายสีรับตุ๊กตากันไปเลยนะครับท่านผู้ฟังจะได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับนะเด็กๆท่านใดนะครับอยากจะร่วมกิจกรรมระบายสีนะครับก็ขอเจริญพรนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีบุตรหลานนะครับชายหญิงนะครับลูกเป็ดเล็กแดงอยากจะมาระบายสีเรามีตุ๊กตาแจกให้ท่านเลยนะครับ2ตัวส่วนท่านอื่นที่มาแล้วไม่ได้นะครับเราจะมีรางวัลปลอบใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดินสอหนังสือสมุดปากกาอุปกรณ์การเรียนเรามีครบครันไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นนะครับรถไม่ว่าจะเป็นรถ10 ล้อรถเมล์ครับรถบัสครับติดเครื่องเสียงให้ด้วยครับนะอยากจะมานะครับอยากจะมารับมาเชิญมาดูมาชมส่วนน้องๆหนูๆครับอยากจะได้ตุ๊กตาครับลูกของเด็กๆพามาระบายสีไม่แน่ครับท่านอาจจะให้เลขให้ท่านนะน้องๆหนู